สวัสดีพี่น้อง นี่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครึ่งกิโล มะเขือเปราะมะเขือพวง หั่นแช่น้ำเกลือ พริกไทยอ่อนกระชายพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเหลืองพี่น้องน้ำพริกแกงเผ็ด ใบกะเพรา วันนี้กินผัดเผ็ดแกงเผ็ด ปลาดุกใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงกันพี่น้อง ไปทำมาเลย มาพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไป น้ำพริกแกงเผ็ดน้ำพริกผัดเผ็ดนั่นเอง พร้อมกับกะปิพี่น้อง ผัดให้หอมเลยพี่น้อง โอ้ยน้ำพริกแกงกระชาย หอมดีแล้วพี่น้องนี่ ปลาดุกใส่ไปเลย วันนี้แกงน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกพี่น้อง แล้วใส่ปลาดุกไปก่อนเดี๋ยวเติมน้ำพี่น้อง น่ากินเชียวพี่น้องน้ำพริกแตกมันย่องเลยพี่น้องเลย โอ้ยพี่น้องปลาเริ่มจะสุก ใส่น้ำไปเลยพี่น้อง แกงน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก โอ้โห มาจะใช้ปรุงรสเลยพี่น้อง เติมน้ำปรุงรสเลย รสดีสักช้อนหนึ่ง ผงนัวผงนัวพี่น้องช้อนหนึ่ง น้ำตาลทราย น้ำปลาพี่น้อง มะเขือเปราะมะเขือพวงใส่ไปเลยพี่น้อง ไม่ต้องไปรอให้ปลาสุกเดี๋ยวปลาสุกมะเขือสุกเละเลย ใส่ไปพร้อมกับปลาเนี่ยปลา เริ่มจะสุกโอ้โหพี่น้องไง แกงน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำน้อยไปนิดนึงพี่น้องใส่น้ำนิดหน่อย คลุกข้าวกิน ไปเดี๋ยวให้เดือดก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้โห น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกพี่น้องน้ำไม่เยอะ มาเดี๋ยวจะใช้ชิมหน่อย กับข้าวบ้านๆทำง่ายๆกับตาชัย โอ้ยได้เลยพี่น้องเอ้ย แจ๋วเลย นี่พี่น้อง กระชายพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเหลืองพริกไทยอ่อน โอ้โห น่ากินไหมพี่น้อง กินขนมจีนก็ได้นะเนี่ย กินขนมจีนต้องใส่น้ำให้เยอะวันนี้หน่อย ดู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 พี่น้อง ดูปลาดุกเนี่ย เนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยดูน่ากินมากเลยกินขนมจีนก็อร่อยเลยพี่น้องเอ้ย ดูดูปลาดุก ปลาดุกครึ่งกิโลพี่น้อง ไปเสร็จเรียบร้อยพี่น้องกับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดแกงเผ็ดปลาดุกหรือผัดเผ็ดนั่นนะพี่น้องน้ำคุกคิกคุกคิกใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงใส่กระชาย ไปปิดไฟเดี๋ยวปลาจะเละ เดี๋ยวจะใช้ตักใส่จานให้ดูพี่น้อง โอ้พี่น้องตาชายหันไปหยิบจานลืมเลย ใบกะเพราพี่น้อง โอ้โหเดี๋ยวน้อยใจเลยไม่ได้ใส่ใบกะเพราทีเด็ดของเขา ใบกะเพราตาชัยก็งาม มากเลยพี่น้องให้เขาบอก ไปเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เสร็จจริงๆไปใส่จานกัน เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ผัดเผ็ด ปลาดุกใส่มะเขือเปราะมะเขือพวง ใส่ใบกะเพรากับข้าวง่ายๆถ้าใช้มีหนวดเป็นไงพี่น้องน่ากินไหมกินขนมจีนก็อร่อยเลยพี่น้องขอบอกมีปลาเค็มแก้มนะสุดยอด กับข้าวบ้านๆทำง่ายๆกับตาชัยมีหนวดพี่น้องไปทำกินกันดูไม่มีอะไรยากเย็น อยากกินอะไรก็หามาทำพี่น้องเอ้ย ทำให้ลูกให้หลานกิน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะขอบพระคุณมากช่วยกันกดติดตามให้กำลังใจตาชัยมีหนวดด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วยพี่น้อง ขอทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง